นี่เขาเปิดไฟแลวกลางคืนเนยเนาะสวยสะอาดสบายดีสวัสดีค่ะ่อแม่พี่น้องทุกท่านตอนนี้ทีมกเออสุกก็อยู่ที่คลององอ่างเดี๋ยวสิภาไปเบิ่งอีกคลองหนึ่งที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้เนาะเขาคือสิเฮ็ดคือกันกับพลององอ่างนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการกอ่อสร้างอยู่ข้างหนาบ้น เพื่อกระหายไปนี่แหละพิษของโควิดพี่นอ้องเหต็ดห้ทุกสถานที่เงียบเงาเข้ามาก็ต้องระมัดระวังตัวเองล้างมือบ่อยๆใช้เจล alcohol, แอลกอฮอล์เวลาสัมผัสสถานที่ต่างๆเด้ ก่อสร้างและประปับปรุงเขื่นขอนคอลอ,ององอ่างและคลองบางลำพูจากบริเวณสะพานดำรงสถิตถึงบริเวณป้อมพระสุเมนออสำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานครตอนนี้กับเพื่อกับข้าพที่นอ้องเขามาบงมองเขาก่อสร้างคลองเน,นาะเขาจะเหตุแบบอ่ คลององอ่างตอนนี้ยกำลังอยู่ดำเนินการก่อสร้างตอกเสาเข็มอยู่เนาะเนี่ยที่ใช่พี่น้องก็แม่โครถโจ๊กนี่เสาเ,าาเยยข็มมันจะยาวๆพี่น้องแต่ขาตอกเมื่อไรฟังนั่นเริ่มตอกละนี่ข้างองอ่างประเทศแล้วแล้วมันหอดสินสุดบอกมสะพานดำเนิสถิตนี่เนาะเนี่ยเขากำลังก่อสร้างเพชใหม่พี่น้องเนี่ย อาทีทีเป็นคลองสชยๆาง,งามๆที่เขาเห็นอย่างเช่นคลองอ่ะเป็นถนนคนเดินเนาะคนประปรุงจนได้รับรางวัลระดับโลกหนึ่งในหกประเทศเราพี่น้องเข้ามาเบิ่งการก่อสร้างกันก่อนว่าเป็นอะไรเนาะขั้นตอนทาอิฐพี่เองกันยังบวกเคยเห็นการกาา่อกสร้างบอกเสเข็มจังสีอย่างเช่นคลองอ่างกับไปเบิ่งนส้วงที่เพิินเปิดไห้เหายหาง,งเขาไปเที่ยวไปชมถ่ายภาพย่างต่างๆคือบัท่านได้เห็นการปรบปรุงบุรณะจังสีจะเถื่อนเนาะ มีกิพามาเบริงขั้นตอนว่าเป็นอะไรเนาะในการปรับปรุงของผลคลองนี้ก็คือคลองเดียวกันกับคลององอางวพี่น้องแต่ว่ามันมีส่วนต่อขยายในการปรับปรุงเนาะจากขวาัวหรือว่าสะพานดํารงสถิตจนหอดสะพานผ่านฟ้า,าหลีลาดเนาะพิมพ์ทามจันทีผลบอกว่าเขาเสิเหตุคล้ายๆกับคลององอางเนาะคือจะปรับปรุง,รอ,งรอบปรุงรัตนกโกสินทร์อย่างเช่นคลองบางลําพูกับปรับปรุงเนาะคลองหลอดกับปรับปรุง โดยสำนักงานระบายน้ำดำเนินโครงการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาสภาพแวดล้อมรอบกรุงรัตนโกสินทร์เนาะอย่างเช่นบริเวณคลองอ่างกระไดเส็จสินเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ส่วนต่อขยายกับสิพัฒนาปรปับปรุงต่อไปนะโดยการสร้างเคืือน,นีกน่ก็มีการก่อสร้างระบบระบายน้ำเสียและระบบระบายน้ำเนาะเพื่อรวบรวมน้ำเสียเข้าสู่โรงควบคุมคุณภาพ น้ำรัตนโกศิทร์นาะพี่น้องเซิงสามารถบำบัดนำเสียได้4ี่0มลูกบาทเมตรมต่อวันนาะพี่น้องการก่อสร้างและปับปุ้งทุนทัพย์ริมคลองต่างๆสังเกตว่าพนังเก่าข้างๆในบางส่วนกับปูพังไปเบิดเลยพี่น้องตอนนี้ก็เลยมาสาร้างเขื่อนใหม่แบบตอกเสาเข็มเสาเข็มนี้เน่าเ,าเติบพี่น้องเลิกเดยวเิ่นตอกแต่ละเสาแต่ละเสาเรืเอนเรื่อยๆดิดก,กัน เครื่องจักรที่เพิ่นใส่ตอกเสาเข็มปึกๆหนี่งกัมีสองอันเนาะพี่เนาะสองเครื่องน่ะใส่ตอกเขามาหากันน่ะ <c oughs> พี่โมหัวเขาเอินเครื่องจักรเลยรถจกคือสิบโมเมนรถจกอันนี้สะพานระพีพัดน้ำพากเนาะรถจกก็เอินก็พี่โมจักภาษาไทยว่ารถจกเขาเอินเนี้ยก็รลังโมหัวเขาเอินเม็ดโครเนาะเอินซุกเราว่าเม็ดโครจะสิเอินรถจกเนาะรถจกกับภาษาลาวไงเม็ดโครรถเครนยังจะเขายกหยกอ่ะนะ หูจักแต่มันเออเอารถจกอันนี้คือปึกอีกลี่มือได้ที่เพิินปรับปุงสางแล้วเนาะจุดบริเวณนี้กับสิไกลคล้ายคลององอ่างเนาะคลองสวยน้ำใสเป็นถนนคนเดินอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องต่อจากคลององอ่างย้ยาวเหยียดมาเลยเนาะจนหอดะสะพานฟันฟ้าแล้วก็ต่อไปพุ่นป้อมพระสุเมนคลองบางลำพูเพล่นกับสิปับปุงทุกๆุกคลองเนาะทีเกี่ยวกับอันเนาะ รอบกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะแล้วก็ซีดึงดูดนะักท่องเที่ยวให้เขามาเยี่ยมชมและอีกอย่างแถวนี่ก็เป็นยานการค้าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยบูห่านนะพีองปัจจุบันก็มีรถไฟฟ้าเอมา็มอาร์ทีสายสีน้ำเงินคือสถานีสามยอดเนาะพิมได้ยินขา่าวว่าเพิ่นชีเหตุจัตุรัสกลางเมืองพร้อมกับสร้างประตูสามยอดขึ้นมาใหม่เนาะซึ่งตัวโครงการเนี่เพิ่นสีใช้พื้นที่บริเวณเนาะโรงแรมบุรพานะ่ะเดยวพิมใช้ พี่น้องเห็นภาพเนาะพี่อุ่นดดทายมาแล้วเนาะหม่องโรงแรมแต่พนบน่ใจว่าสิเป็นอนะไรเนาะในพื้นที่นี้มีการ,ก,ราก่อสร้างจตุรัสขนาดกําลังดีเนาะผอมสวนและทางขึ้นรถไฟฟ้าใหม่เสื่อมต่อสถานีสามยอดนะพี่น้องและอีกอย่างบริเวณแถว้ถ้าพนสางเ็จก็สิกลายเป็นลิงลิงเข้าหากันเลยเนาะบว่วเาสิเป็นเนาะเวินครเกษมชุมชนเลื่อนนิดเนาะทีพ,พนปรับปรุงมาใหมก่กัต่อไปก็สิกกายเป็น สถาน,านที่ท่องเที่ยวที่สามารถลิงขเขาห้ากันใด้นะเป็นย่านคลาสสิกอ่ะเพื่อนเพราะว่าตึกเก่าแก่ที่เพิ่นบูรณะทั้งเบิร์นี่มันเป็นตึกเก่าแก่เนาะอย่างเช่นชุมชนเลื่อนลิฟต์ก็เป็นตึกเก่าแก่ที่บุรณะขึ้นมากมาะนะต่อไปหม่องที่เพิ่นปับปฟุงที่พิมพ์ไทยมากก่อนนานี่กสิกลายคือคลององค์กลางในคลิปปัจจุบันที่เฮาเห็นเนน้องอยากให้เห็นภาพเวลาเพิ่นปรับบรุงแหลวกสิกเป็นคือกันกับพลองนี่เนาะ วันวาตลอดซ้ายจากคลองอ่างขัวดำรงสถิตไปหอดสะพานผ่านฟ้านะพี่น้องประปุุงกับสิเป็นแนนี้ตลอดซ้ายเนาะอันนี้เป็นคลิปสีพิมพ์ไทยไหวเนาะก็เลยเอามาประกอบคลิปนะพี่น้องหว่เถึงโครงการที่เพิ่นสีสางสวนสามหย่อนนี่เนาะพี่น้องเพื่อที่จะลิงสถานที่ท่องเที่ยว แบบโบราณแถวนี้เนาะคือคลาสสิกบอกว่าจะเป็นตึกเก่าแก่ที่เพิ่นบุรณะตอนนี้เนาะอย่างเช่นชุมชนเลื่อนฤทธินะ์เนาะแล้วก็เวิรนคนรเกษมแล้วก็คลององอ่างแถวนี้แหละที่เพิ่นมีการปรปับปรุงพัฒนาเนาะซซ่ง้าย้อนอดีตกลับไปเข้ามา3้หอดมันมาจากประตู3้หอดซึ่งเป็นประตูเมืองบ้านหนึ่งของกรุงเทพเนาะที่ถูกคือถิมไปในส่วนยุคสมัยร5เนาะปีในปี2004 0ซิเนาะพี่นะ้องเซิงสมัยนั้น หรือเพราะว่าประตูนี่คว้างการเดินทางบนถนนเจริญกรุงเนาะมีรถมาส่วนกันบ่อยๆและเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของประตูด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าอายุหลายแล้วนะพี่น้องอันนี้คือคือแบบความหูกที่พิมพ์ไปขนคว้าข้อมูลมานิดนิดหน่อยๆเนาะบ่ได้ไลยเนาะต้องถ้าผิดก็ต้องขออภัยเนาะพี่น้องบ่มีคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงสิ่งนี้เนาะเขอเขอบใจ พี่น้องละที่ติดต,ตามขอขอบพระคุณพี่น้องาชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจและก็ติดตามพะว่าโครงการยังบ่ทันได้แล้วเนาะเขากำลังอยู่ในดาเนินการกอร่อสร้างอยู่เขาสีเหตุเป็นคล้ายๆคลององอ่างเลยเนาะเริ่มตั้งแต่สะพานดํารงสถิตเก้นหอดสะพานปานฟ้า